อันยองยังสวัสดีทุกคนค่ะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่กับ LINE เกมเศรษฐีนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรนะคะ วันนี้เราจะเปิดซีรีส์ใหม่กับซีรีส์ที่ชื่อว่ามั่นหน้ามั่นโหนกนะคะ <laughs> มั่นหน้ามั่นโหนกนะ ก็จะเอาลูลูเบลมานะคะ เล่นกับอุปกรณ์ที่เขาแจกฟรีมาให้ สาม วัน ซึ่งจะหมดแล้วนะคะ อีก แปด ชั่วโมง <laughs> ก็เลยเออ เอามาทำก่อนนะคะ ก็นะคะ มันจะมีอ่าแจกให้นะคะ อยู่ไหนละอ่าเป็นไหนละพี่ อันนี้นี่นี่นี่เอ้าเอาหายไปแล้วนะเธอมันเป็นของอันนั้นนะคะ รอบรอบก่อนมันจะแจกไอตัวนี้นะคะ มีโดรนแดงเนาะ มี teleport แล้วก็มี jetpack double jetpack โลมาให้นะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะว่ารูรูเบลเซตของเช่านะคะจะมั่นหน้ามั่นโหนกได้เท่าไหร่กันก็ไปรอดูกันได้เลยค่ะทุกคน โอ้โหนะ เจอบิสกิต <laughs> จะไปรอดไหมเนี่ย อุ้ยเลงอ่ะบิสกิตเลยเหรอ <laughs> ไหนดูหน่อยสิอุ้ยของฟูด้วยอ่ะเธอ อุ้ยได้ทอยต่อด้วยอ่ะ โอ้ฉันอยากได้แป้นฉันอยากได้โดนสารภาพรักหนึ่ง เปิดมาก็วิ่งเลยเหรอแปดสิบเดี๋ยวดูของฉันแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์นะ เออ ทรงน่าจะแพ้เธอ ไม่น่ารอดหรอกนะ ตอนนี้เรามี buff อยู่นะคะ buff มันยังไม่หมดอ่ะเนาะเออ ก็ถือว่าอลุ่มอล่วยละกันนะคะทุกคน <laughs> ของมันใกล้หมดไงเราก็ใจก็อยากทำไง เออ อุ้ยไม่ติดแล้วหรอ เออ ไม่ต้องติดไปเลย ติดทำไมเยอะแยะ ขอให้ไม่ติดนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ติดแล้วหนึ่งชิ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราวิ่งมาเบอร์สี่ดีกว่า สี่หรือหกก็ได้
หก
แล้วก็วิ่งไปเลย อะไรติดไหม มันมีอะไรติดไหมชีวิต โอ๊ยโดนยึดเมือง <laughs> ช่วยด้วย ดุลรัตน์วิภาวดีถูกยิง
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่เน่มันตรงนี้เลยนะคะ
ตาฉันแล้ว
มันลายนะหัวหน้า มันลายนะคะหัวหน้า อันเดี๋ยวเราจะทอยสิบแบบเบิ้ลๆได้ไหม
สิบสอง
แรงมากสิบสอง
เสี่ยงดวง
อ่ะฉันจะมานี่ละกัน ลุ้น teleport ลุ้นดูด ลุ้นเชิด ลุ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ลุ้นอะไรก็ได้ในตัวนี้ มันมีอะไรบ้างล่ะ <laughs> เอ่อ สองสองไปนะคะ ไม่รู้จะเอาไปลงไหน
สอง
นี้ติดนะคะ นั้นเดี๋ยวเรามา จริงๆเราต้องมาตรงนี้นะ เผื่อเราได้ทอยต่อ ไปเราตรงนี้ดีกว่า เผื่อเราได้เตะ teleport ติดก็ การวิเคราะห์นะคะ ตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
การวิเคราะห์ดูดเขาด้วยเนาะ เออ
ตาฉันแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราไป เมื่อกี้เบิ้ลไปใช่ไหม โอเค มันไม่เบิ้ลหรอก ทอยสิบนะคะ ไปกันลายสองดีกว่า วิ่งไหมเหลือเหลือครั้งหนึ่ง แล้วก็
สร้างแลนด์มาร์ค
teleport ติดนะคะ เรามา กันเขาตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาไม่มีป้ายสีใช่ไหม โอเค ก็ขอให้น้ำไม่ขึ้นก็พอนะคะ จริงๆควรอยู่ขังกงนะ ไม่งั้น skill มันจะติด มันจะไถแทดๆมาหาเรานะ ขอให้น้ำไม่ติด ขอให้น้ำไม่ออก โอ้ยน้ำออกแล้วว่า แรงมาก เขาจะยกน้ำใส่เรานะคะ เงี้ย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 มาแล้วนะคะ ทรงไม่ดีเลยอ่ะ แม้แต่สุดก็ยังไม่เข้าใจเราเลยหรอ แฟนก็หมด ชีวิตก็หมด ไม่มีอะไรดีเลย อุ้ยเรามีสปริงนี่หว่า เออ เรามีสปริงนะ
สิบสอง
อาจจะ combo คอมใจก็ได้อยู่ได้ แล้วมันเบิ้ลเยอะจังเลยล่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
หนอยนางบิดกิด นี่ร่างปกตินะเธอ ร่างปลุกมันเข้า มันจะไม่เฮี้ยนขนาดนั้นเลยเหรอ ยกเยะ
สร้างแลนด์มาร์ค
รีหรือเปล่าเนี่ย อ๋อเจเขายังไม่รี ถอยต่อนะคะ แรงมาก จบคู่ไหมเนี่ย จบนะ อ๋อไม่จบ
คำอวยพรของ
ไม่ถ้า ถ้ามาฆ่าเข้ามาตรงเนี้ยเธอว่าฉันตกนี่มันก็คู่แล้วปะ
ตาฉันแล้ว จากพระเจ้า
เออ เออ อันนี้ก็ไม่เข้าใจนางเหมือนกัน เอาวางที่ตัวเองนะคะ แล้วเรากด อุ๊ย เราถอยหลังได้นี่ว่า เฮ้ย เราถอยหลังได้ทุกคน แล้วเราจะถอยมา สองละกัน
สิบสอง
แตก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 ไปก่อน
ไม่นะ
อุ๊ย แจ็คแพ็กติดหรอ แจ็คแพ็กติดอย่างนี้
เป้าหมาย
ฉันจะไป ยกคืน จะยกตรงนี้ สตินิดนึงนะคะทุกคน อ้าว ชัมเบิลสิบสองมาไม่ใช่หรอ อ๋อ มันไม่ได้ทอยต่อหรอ ฮะ <laughs> โอ้ยเลขนะ แจ็คแพ็ก แจ็คแพ็กโล แจ็คแพ็กเคาน์เตอร์คืออะไรอ่ะ เอาลูกนี้วิ่งไปนี้ดีกว่านะวิ่งไปตัด
สี่
มันจะชนะแล้วเนี่ย ไปรีชาร์จตอนไหนวะ
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอเคไม่ได้ถอยต่อ งั้นเดี๋ยวเรา วาง วางดาเขาตรงนี้ก็ได้ กดคู่ไปนะคะเราทอยสิบสอง
สิบสอง
จริงๆวางซ้อนตรงนี้ก็ได้เนาะ จะได้เด้งมาดูดเขา เพิ่งหัดเล่นลูลูเบลไงเออก็ไม่ค่อยรู้ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเราถอยหลังมานะคะ อ๋อก็ผิด
สอง
เอาไม่ เสียกระดูดไปแล้ว โอ้ไม่นะ โอ้
คำอวยพรของทวยเทพเลือกพื้นที่ที่จะอวยพร ตาฉันแล้วจากพระเจ้า
อืม ตุยตุยตุยทอยหกแบบไม่เบิ้ล
หก
หวังแจ็คแพ็กติด
ไม่นะ
แจ็คแพ็กติดนะคะ
ยึดพื้นที่ เลือกพื้นที่สร้างแลนด์มาร์ค
ย้ายย้ายย้าย มันมีไถ่อะเธอ ไม่ค่อยอยากจะลุ้นเท่าไหร่เลย ไถไม่ออกไถไม่ออกไถไม่ออก โอ้ไม่ ไถมันแล้วเธอ ไถมันติดได้ยังไงวะห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะมันไม่ควรติดนะอ๋อสามห้าสิบแปด ไม่ควรติดไม่ควรติดไถไม่ควรติดอย่างยิ่ง
แปด
เขาก็จะวิกเราก็จะวิกอุ้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ชนะแล้วว่าหน่อยอีบิดกิดอีเวน
โอ้ย ชนะแล้วเชียว
ชีเกือบจะชนะนะเธอฉันจะแซกแพคไม่ค่อยเป็นนะ โอ้
มาดูกันว่าใครจะได้เลือก
โอเคนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาอยู่ในที่ arena นะคะ arena อีกสักเกมละกัน
ได้ ที่สอง
เมื่อกี้เจออีบิดกิดคือเกินไปไหมอะ
ต้อนรับ
<laughs> ดอยเดย์ ชีนะคะแผนที่หัดเทพแม้แต่เทพก็ยังไม่เข้าใจเรานะคะ
สิบ
เดี๋ยวก่อนนะนางจอยเธอมีเงินมีทองหรอมาแบบนี้เนี่ย อะไรเอาราชา double แรงมาก มันลายอ่ะเธอ
สี่
อืม
ฟังก์ชันพิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง งั้นเดี๋ยวฉันมา ตรงนี้ดีกว่า ปล่อยไปเลย ขอให้มันติดก่อนก่อนที่แบบ เออ จะนู่นนี่นั่น ติดปะห่อเหิน ห่อเหินไม่ค่อยติดไม่ค่อยไว้ใจเลย <laughs> ไม่ค่อยไว้ใจเลยนะชีวิต เจาะไปแล้วหนึ่ง
ตาฉันแล้ว
โอเค กดไปเลย กดก็ได้เบิ้ลสอง เชื่อมั่นเนี่ย เราเชื่อมั่นเนี่ยว่าเราจะนี้ได้อยู่แล้วนะ เรามาตรงนี้
ที่ที่ขยาย
แล้วก็จะวิ่ง แต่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 ลงไป ก็จะสร้าง
สร้างแลนด์มาร์ค
กับมุมติดหรอ กรีดเหาะเหินไม่ติดหรอ ถ้ามาตรงนี้เหาะเหินมันจะติดไหม อุ้ยได้ด้วยหรอ
ที่ที่จะเปิด
อุ้ยถือว่าเก๋
มอบรางวัล
อุ้ยเลิศจังอยากได้จังเลยอ่ะ เลมอนเตอร์ไม่เอาก็ได้ <laughs> อุ้ย เลิศเธอสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องนี้ถือว่าแรงนะ อ่าเดี๋ยวเราจะเชิดเข้ามาที่สามแบบเป๊ะๆคุมเต่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ โป๊ะเขาให้ แล้วก็ แปนหมดใช่ไหมอ่ะเบิ้ลไปเลยนะคะ ลงคุก ลุ้นเหาะเหิน
สอง เชิญพักผ่อนในห้อง
อ๋อเหินติดอีกแล้วว่าติดดีจังเลยอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โป๊ะ เนี่ยที่เจอตัวอะไรแบบนี้แหละมันติดดีจังเลย อ้าว อุ๊ย เจเขาสู้ว่ะ
หก
จอยบอกฉันก็สู้คนนะ เออ ดาบดาบตูดีดาบตาปะดีดาตาตาดาดาตาตาดีดาสูมาสาดาโซโนนาซิมา ยาโซคีนอมเย่ เอ๊ะ จอยไหนวะ คนละจอยหรือเปล่า อีเว แหละ อุ้ยได้อ่ะ อุ้ยแมตช์นี้ได้โชว์พลังสื่อสารของจี้นะเธอหรือเปล่า อุ้ยสู้อ่ะ love ฉัน love จอย สู้เขาจอย
สีม่วง
อืม หนึ่ง อ่ะ ลองตรงนี้ เอ๊ะ เราชนะแล้วนี่หว่า ใช่ เราชนะ หก
แปด
แปด โอ้โห แม้แต่เกมยังเข้าข้างจอยเธอ คิดดูสิ โอ้ my god ตอนมันเป็นนักสู้
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปเลย จอย
เชิญพักผ่อนในห้องพัก
มีออกเกาะด้วย เย็ดเคออฟดีจังวะ โอ้โห number one นะเนี่ย ฉันจะได้ลงไหมตรงเนี้ย
ตาฉันแล้ว
ฉันควรไปลงหัวมุมใช่ไหม คอยเจ็ดก็ได้โว้ย โอ้อยากลองลงเมืองจังเลยอะว่ามันจะติดไหม
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะกดพิธีมอบรางวัล
ไว้แรงมากไม่ติดแล้วหนึ่ง
พิธีมอบรางวัล
อยากลอง teleport อ่ะเออ
ตาฉันแล้ว
ไหนขอลอง teleport หน่อยดิ จะติดไหมสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุ้ยแรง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 อุ้ยติดเลยเธอ อ๋อ นี่ อ๋อ มันเป็น combo อย่างนี้เหรอ อ๋อ โอเคนะ ชอบ เออ เหมาะกับลูลูเบลดีเธอ น่าหามากเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
จริง เออ ก็ การแจกก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เออ เลิศ เออ ชอบว่ะเธอแปลนน่ะ ได้อยู่นะ ถือว่าได้เลยเนี่ย อืม อุ้ยเดี๋ยวต้องหามาใช้แล้วล่ะ ถือว่าใช้แทนเลดมันเตอร์ก็ได้อยู่นะ ถือว่าเข้ากันเข้ากันนะคะ แต่ช่องแจ็คแพ็กโลนี่ไม่ค่อยได้เท่าใช้เท่าไหร่นะ แต่ก็ก็ดีอยู่เวลาเราจบวินนะฉันว่าใช้ไหลแทดๆโอเคกว่าเยอะนะคะก็คือ paint board นั่นเองนะ โอเคนะคะสำหรับอ่ะซีรีส์นะคะ ดาร์คลูลูเบลนะคะ มันนะมันโหนกนะคะ ก็ได้จะจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AJUMMAS Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ อันยอง